Watch me unfold, watch me unfold, watch me unfold.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่ในรายการ DGPF RollingBoy เป็นรายการเกี่ยวกับการรีวิวสิ่งของและแจกโค้ดครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวของ เป็น Game Pass เกมหนึ่งนั่นก็คือ อันนี้ครับผม ซึ่งผมก็เทพทูอยู่แล้ว บ้านผมรวยนะ โอเค ซื้อ เรียบเรียบร้อยครับผมเรียบร้อย เรื่องราวจะเป็นยังไงก็เตรียมตัวไปรับชมรับฟังกันเอาเลยนะครับผม ก็โอเคครับ ขอตัดคลิปเพียงชั่วคราวครับผม ไม่รู้จะแจกอะไรบ้างนะ โอเคครับ ซื้อสดๆเลย ตุ๊บ <coughs> โอเคครับ ก็มาเริ่มรีวิวของกันเลยครับผม ไหนนี้ โอเคครับ เอออย่าไปสนใจเลย ก็สิ่งแรกเลย คุณจะได้มารับ เอ้ย คุณจะได้ของมาสี่อย่างครับผม ที่คุณซื้อมา ในราคา ห้าสิบห้า Robux สี่อย่างครับผม สิ่งแรกเลยครับผม เฮ้ย อันเดียวสี่ สี่ สี่อย่างเลยเว้ย อันแรกเลยเป็นปืนกลครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้จักว่ามันคือปืนอะไร กด E ครับผมเพื่อเป็นการชักแล้วก็ยิงได้ครับผม นี่ครับความรู้ใหม่สอนไว้ก่อนเลย นี่ครับโหดอย่างสั่นเลย กระสุนประมาณนี้น่าจะประมาณยี่สิบห้านั้นไม่ก็สามสิบอ่ะโอเคครับ ก็อันดับสองนะครับผม สิ่งที่สองก็คือ ปืนพกครับผม น่าจะเป็นปืนพกเร็วนะ ประมาณแปดนัดไม่ก็สิบนัดอะ ถ้าเกมนี้มันฆ่าคนได้เนี่ยน่าจะแจ่มเลยนะเนี่ย แบบทำเป็นแบบให้เลือกว่าเราจะอยู่กลุ่มไหนอะไรประมาณเนี้ย แล้วมาฆ่ากันแย่งทรัพยากรเนี่ยน่าจะโหดมากเลย โอเคครับ สิ่งที่สามเลยครับผม เพื่อไม่ให้เสียเวลา นี่ครับผม เป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่เอาไว้โทรกันอะโอเคครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผม แล้วมาทำอะไรได้วะ ทำอะไรได้อะ โอ้ย ช่างแม่ง อันดับที่สี่ครับผม อันที่สี่เลย บอกเลยว่าแบบอันนี้ผมแบบโคตรคุ้มเลยอะ เนี่ยครับ เนี่ย เหมือนมีดเลยครับผม คุณคิดว่าอะไรอะครับ เหมือนมีดอะครับ อิโต้วิเศษครับผม สับด้วย โอ้โห สับกลางแยกเลยอะไอ้ชัด จะโหดไปไหนวะ ขอคนมาทดสอบหน่อยดิ ฮัลโหลคน คน คนอยู่ไหน นั่นเอง ครับผมขอทดสอบคนเลย เนี่ย สับ สับทีนี่หน้าผากแยกเลยครับคิดดู คิดขี้ กะโหลกเปิดเลยเฮียขนลุกโอเคครับก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ปิดคลิปไปเลยนะ โอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจใหม่ๆให้ผมครับ ทำคลิปใหม่ๆเลย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะรีวิวเช่นเดิม สายเปย์อย่างผมอะไม่พลาดอยู่แล้ว โอเคครับก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม เชี่ยปืนถังโอเคครับ ใครจะปิดคลิปก็ปิดไปเลย อู้ ก็บายครับผมเดี๋ยว
Drop tonight.